เพชรรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมเสื้อชีฟองสีฟ้านะคะ สีฟ้าสีจริงจะเข้มกว่าในวิดีโอนะคะ คุณลูกค้าเพชรรีวิวที่ไซส์ M อก สามสิบแปด นะคะสะโพก สี่สิบสอง ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดหน้าหลังเลยค่ะ คุณลูกค้า ดีไซน์แขนสามส่วนนะคะ มีงานปักที่ขอบแขนด้วยนะคะ ขอบแขนทำกว้างอะค่ะ คุณลูกค้า ทรงคอกลมนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเพนนีให้ชมจากรุ่นนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้า สีฟ้าตัวนี้ไม่ใช่ฟ้าสดนะคะ ฟ้าครามอะค่ะ ไม่ใช่ฟ้าสดนะคะ จะทรงคอกลมนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีการผ่าให้ให้เกิดความโปร่งอะค่ะ แล้วก็มีงานปัก เป็นงานปักขึ้นมาใหม่นะคะ คุณลูกค้า แล้วเสื้อชีฟองตัวนี้จะมี texture ในตัวเป็นลายจุดในในตัวผ้านะคะ แล้วก็มีการทำระบายช่วงหัวไหล่นะคะ มาถึงด้านหลังอะค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังจะมีกระดุมหลัง เจาะหยดน้ำกระดุมหลังสองเม็ดนะคะ คุณลูกค้า สี่สิบสอง นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นะคะ เป็นรีวิวที่ไซส์ M อก สามสิบแปด นะคะ ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ทรงแขนกว้างค่ะ ด้านหลังค่ะ มีสีเดียวนะคะ มีสามขนาดนะคะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ เรียนเชิญนะคะ สีฟ้านะคะ ฟ้าไม่สดนะคะ คุณลูกค้าเป็นฟ้าขาว ฟ้าเข้มๆอะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ